สบายดีพี่น้องยามมื้อแลงเด้อ บรรยากาศ สดใสยามมื้อแลง <laughs> ถ่ายบรรยากาศยามแลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อ สถานที่ เดินบ้านแม่หมอนเนาะ ถ่ายแล้วก็ถ่ายอีก มาเบิ่งคิงเพิ่นเฮ็ดหยัง เบิ่งไปนำกัน สถานที่แม่หมอน อยู่แบบศิลา อยู่แบบบ้านๆโพนขิงหดผักป้าด เฮ็ดเวียกส่ำนี้แล้วก็หดผักเด้อพี่น้องค่ำจักหน่อยนั่น ห้าโมงนั่นมืดเลยได้ ห้าหกโมงน่ะมืดเลย ทำไว้ ทำไว้ นานแจ้ง กูมื้อนี่ ขิงหดผัก แม่หมอนว่าสิไปเอาพุ่นขี้งัวมาใส่อยู่นี่
สบายดีพี่น้อง รถพักพี่น้องเด้อ
<laughs> หดผักเด้อพี่น้องเด้อ
พากันไปไปล้างถ้วย
ยามมื้อแลงกะ
เขาท่านได้มา
จั่งซี้แหละ ก็ไปมาก่อนเลยลูก บรรยากาศยามแลงเนาะ มีหยัง ครอบครัวก็แบบนี้แหละ ไปไสก็บ่ได้โควิดบีบบังคับเนาะพี่น้องเนาะ โรคใหม่ยังบ่หายโรคเก่ายังบ่หาย โรคใหม่ผัดมาอีกโอ้ยเมื่อยเมื่อยนำโควิด สิเฮ็ดจั่งใดได้หาอยู่หากินแบบใดไปเนาะนี่ ลำบากลำบน ก็สาธุเนาะแม่หมอนก็ยังว่า มีช่อง YouTube ให้ ให้เฮ็ดให้ทำ ถึงที่ เงินมันน้อยบ่หลายก็ยังว่าเรามีหม้องคองว่า เรามีเงินเดือนเนาะ มีหม้องคองว่ามีเงินเดือนกิน ถึงสิน้อยก็สร้างมัน ก็พอกินที่ถูที่ไถไปนั่นล่ะ ได้ใด จำเป็นเนาะพี่น้อง ขาดลำไส้แนวนี้แหละแม่หมอนก็ได้ชีวิตของแม่หมอนนั่นบ่มีความสุขดอก แต่มีลำไส้ก็ลำบาก คือกัน แต่ตอนข้าวพอเพิ่นยังก็ ลำบาก บ่มีความสุขยิ่งลำบาก ตอนพ่อเพิ่นยัง อิหยังก็โตว่าอิหยังก็โตว่า แม่หมอนน่ะเฮ็ดหยังเฮ็ดได้เบิดบ่รังเกียจเวียกงานขอแต่ให้เป็นเงิน สู่ส้นต่อครอบครัวหาเงินเลี้ยงลูก กินนมกามะลิกินนมตัวเองแน่ นมบ่หลาย นมแม่บ่หลายก็กินนมกามะลิแน่ เฮ็ดหยังลูก
ข่าว ทันได้มาข่าว
<laughs> ลืมมาเข่า
จะโดนแหละ
อืม เพิ่นลืมมาเขาคิงลืมมาเขา มาซะข้าวเดียวกับในเขาอ่อน กันมาเฮืองร้ายมันก็แล้ว มาข้าวเดียวก็ได้หนึ่งเบิง ถ่ายบรรยากาศยามแลงถ่ายแล้วก็ถ่ายอีกเนาะพี่น้องเนาะไปเผาเปิดเผานายเด้อ เบิ่งไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่ข้างๆแม่มอนนี่เด้อ ยามแรงๆบัดนี้แม่มอนสิมีหยังเนาะมาฝากเพิ่งแล้วบ่ได้ฝากเสียงเพลงให้พี่ให้น้องฟังเนาะให้ลูกให้หลานฟัง สิหาเสียงเพลง ร้องให้ฟังอากาศเย็นๆธรรมชาติเนาะ ให้ลูกให้หลานฟังผู้เฒ่าร้องเพลงให้ฟัง แม่หมอนน่ะแต่ข้าวยังน้อยน่ะ พอเพิ่นลงเกลือเป็ดเกลือไก่ยามมื้อเช้านะ เพิ่นอยู่กับเป็ดกับไก่เพิ่นนะ เพิ่นสิร้องเพลงในตะลุมตะลางนะ เห็นพอร้องเพลง เงียบยิ้มได้แม่หมอนฮะ รักยิ้มหัวได้โอ้ยอีพอก็ร้องเพลงเป็นเนาะวะ <laughs> อีพอก็ร้องเพลงม่วนเนาะวะเด้เว้าใส่เพิ่น เพิ่นร้องเพลงอัน ทหารนั่นแหละเพิ่นเป็นทหารเนาะครอบครัวแม่หมอนทหารตะกี้นะพอเป็นทหาร อืม เพิ่นก็เกลือเป็ดเกลือไก่เพิ่นก็ ร้องเพลงไปนำเพลงนั่นเพลงนี่แบบ ชีวิตผู้เฒ่าเนาะแบบสนุกว่าซั่นซะ แม่หมอนก็หัวยิ้มไปนำแล้วเห็นพอร้องเพลงดีใจเนาะพี่น้องเห็นพอเห็นพอมีความสุขนะ อืมบ่แม่นว่า <laughs> คือเพิ่นเว้าว่า บ่ดูสังขารตัวเองมันบ่แม่นแนวนั้นเด้เนาะพี่น้อง เห็นพอร้องเพลงเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นร้องเพลงเพิ่นมีความสุขทางใจเฮาก็เป็นลูกเฮาก็ดีใจอืม พอมีความสุขเฮาดีใจนะเป็นแนวนั้น เอาแม่หมอนสิขอฝากเสียงเพลงเนาะ ให้พี่ให้น้องฟังจักหนึ่งเสียงเพลงหรือสองเสียงเพลง ยามมื้อแลงให้ฟังเด้อ สิเอาเพลงหยังนอ คิดหาเพลงก่อน <laughs> ฟังแม่หมอนร้องเพลงเด้อแม่หมอนสิร้องเพลงให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ฮักสาววาริน สาววลินวันนี้ต้องกินน้ำตา พ่อหนุ่มอุบลไม่มา แห่เทียนพรรษาเหมือนดังปีก่อน เขาจากไปแล้วกับผู้สาวสกลนคร ปล่อยให้แม่งามงอน นั่งสลอนอยู่หน้าต้นเทียน บุญออกพรรษาปีนี้มันเหงาสุขเศร้าหรือดี คู่บ่าวสาวอื่นเขาสุขี แล้วแสนโศกีที่ทุ่งสีเมือง พี่ยังเคยบอกว่าจะไม่หลอกให้น้องเคือง เห็นคุณใส่เสื้อเหลือง นึกว่าพี่ไม่มีแม่เงา กราบวิงบอนเจ้าพ่ออินแฝงผู้ศักดิ์สิทธิ์ จงช่วยเนรมิตให้ฮักข้านี้มีแต่สมหวัง อย่าได้ปะทิมสาวลินให้รักจีรัง สัญญาแห่งความหลัง บุญออกพรรษาจะมาหมายมัน สาวลินวันนี้ต้องกินน้ำตา วอนหนุ่มอุบลรีบกลับมา เช็ดน้ำตาน้องยังรอพี่ ถึงวันจะผ่านเดือนจะเกลื่อนไปเป็นปี สาวลินคนนี้ ยังรักภักดีตัวพี่เหมือนเดิม จบเนาะพี่น้อง ฮักสาววาลิน ม่วนบ่แม่หมอนร้องให้ฟัง บัดนี้ก็เอาเพลง คิดนำเขาเฮ็ดหยังเนาะ แม่หมอนร้องให้ฟังเด้อ ผู้ชายคือเจ้า กินเหล้าบ่คือดอกอาย จากคนเรียบเรียบง่ายๆมาเปลี่ยนสไตล์กลายเป็นคนเมา ถูกสาวหักหลังนั่นแล้วเป็นหยังจังคิดนำเขา เสียหักก็แสนจะเศร้าบ่อยากเห็นเจ้าต้องมาเสียคน เขามีบอนซน เริ่มต้นกับคนใหม่แล้ว กำคอกว่าเราเว้าเอวน้องบ่เห็นแววว่าสิได้ผล มีตั้งแต่เขาสิยอสิหยันหลายบ่รู้ตน หากเขากำลังเข้มข้นน้ำตาอ้ายล้นเขาบ่เห็นดอก คิดหาทางออก ทางใหม่สะอายอย่าเมา น้องอาสาปิดผ้าขวดเหล้า ซอยเจ้าเก็บแก้วเก็บจอก ยามใดอ้ายเหงาบังน้องแทนเขาก็ได้อยู่ดอก สวยแน่อยู่เด้อขอบอก หยอกแล้วสิลืมแฟนเก่า ผู้ชายคือเจ้า กินเหล้าบ่คือดอกอาย เศร้าสามาเริ่มต้นใหม่มาเป็นผู้ชายเรียบร้อยอีกคราว ปรับความประพฤติที่ให้คนงดบ่อึดดอกสาว บ่เชื่อก็ลองเลิกเหล้าเบิ่งดีจากข่าว รับรองสาวตึม ม่วนบ่พี่น้องม่วนบ่ <laughs> นี่แหละเนาะชีวิตของคนแก่ก็เป็นแบบนี้แหละ ให้กำลังใจตัวเอง ร้องเพลงบรรเทาความทุกข์เพิ่นว่า ให้มีความสุขทางใจเนาะทุกสิ่งทุกอย่าง ชีวิตของเฮาก็สิได้ราบรื่น ดีขึ้นแล้วก็ ดีไปทุกอย่างนั่นแหละถ้าเฮาเฮ็ดความสุขให้ตัวเองเนาะเฮาก็บ่ให้เฮ็ดตัวเอง อมทุกข์ใส่ตัวเองเนาะ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของแม่หมอนเด้อปีใหม่ปีเหมือนนี่ก็ได้ แล้วก็ให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของ เอฟ ซี ทุกๆคนที่เขามาส้มแม่หมอนที่เขามาอยู่ในข้างแม่หมอนเนาะ หมดทุกผู้ทุกคนทางลาวทางไทยทางต่างประเทศให้มีโชคมีลาภ เพราะอย่ามาพานม่านอย่ามาเบียดคิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้น เหตุการณ์งานหยังก็ให้ราบรื่นเด้อทำธุรกิจหยังก็ให้มียิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อ ผู้ทุกข์กายพ้นจากทุกข์ ให้มีสุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงเนาะ เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังอวยไส้อวยพรให้พี่ให้น้องถ่ายบรรยากาศยามแลง ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะทุกสิ่งทุกอย่าง แม่มอนก็สิขอลาไปก่อนเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องน้องน้ำคิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย